มาวิ่งออกกำลังกายตอนเช้า โอ้น้ำทะเลขึ้นมาถึงนี่เลย นี่ อ่ะลงเดินลงเดินมาก่อน อ่าใช่ลูกปูเอาไปดูใกล้ๆไปดูใกล้ๆเนี่ยมีรูเต็มเลยจับมือ โอ้นี่รูเบิ่มเลย อุ้ยนี่รูเบิ่มเลย นี่ สั่งดูสิ รูนี้ใหญ่มาก สั่งดูนี่รูนี้ใหญ่มาก มาเร็วปูต้องตัวใหญ่แน่เลย <laughs> มาเร็วเดินตามมาไปดูปูสวยๆ อ่ะไปขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้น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  ขึ้นมาหนึ่งสองสามโอ้ยลูกปูลงเต็มเลย ปึ๊บ อืม ปูลง อ่ะเล่นไฟ
ชึบ ชึบ
อ๋อตักใส่ถัง แนวนอนเหรอ
ชึบ ไปทำปราสาททราย ฮึบ ฮึบ อืม ขุดขุดขุดเร็วขุดอุ้ย ป้าก็มัวแต่มองทราย ไม่ได้มองพี่ตังเลยเออ
ไปเลยค่ะ
อืม
พระอาทิตย์กำลัง
อืม ชึบ
ตอนนี้ยังไม่หกโมงครึ่งเลย
อัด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 เข้าไป ตบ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 ให้แน่นแน่นตบตบให้แน่นแน่น
ตักตักตักเล่นไป
อืม อืม ตบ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  อืม ฮึบ ใส่เข้าไปอีกลูก ชึบ เอ้ย อ่ะ อืม ตังเอานี่ไหมตัง อันนี้ อันนี้ขุดง่ายกว่าลูกอ่ะ <laughs>
ไม่ลงครับไม่ลงไม่ลงไม่ลง
ค่อยๆนะค่อยๆ ถ้าจะลงก็ค่อยๆลงไป ลงไป จะเดินกลับมาไป
อ่ะ
ชึบ
มา ตักตักน้ำ อืม ระวังเข้าตานะ อ่ะตักน้ำ อุ้ย อุ้ย <laughs> สายดูดสายดูด <laughs> สายดูด อ่ะตักฮึบ อืมหนัก ไหม หนัก หนัก หลับตานิดนึง กินเข้าปากไม่ได้นะลูกไม่ต้องชิม อืมอ่ะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โจ้เลย นี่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 
หุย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  ปูปู
ไปไหนแล้วไปไหนแล้วเอานี่
ปูปู ดูปูดิ ไม่ใช่ปูเสฉวนลูกอันนี้ มาม่าไม่รู้ปูอะไรมาม่าว่าน่าจะเป็นปูนิ่ม
ใส่ใส่ถังแล้วกันใส่ถังแล้วกัน
มาสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นปูนิ่ม
ต่างดู ปู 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 <laughs> มันมุดดินไปแล้วมุดทรายไปแล้ว
อืม
เออใกล้
ว้าไปดูคลื่นไหมไปดูคลื่นกันดีกว่า
เย็นไหมเย็นไหม
<laughs> ไม่ต้องเข้าไปแล้วลูกพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เออเออ นี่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 
กระโดด
กระโดดกระโดดได้ใช่ไหมไม่เข้าไปแล้วไม่เข้าไปแล้วโนโน
ไม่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 ครับ
เออ
ไม่ครับไม่ต้องเดินเข้าไปลูกนะเขาเขาเขาซัดมา
เออ นี่ขึ้นว่าไง นี่ต่างดูอีนะ ขึ้นมาแล้วนี่นี่นี่ ยุบกระโดด
เตี่ยแว้นอยู่นู่นเตี่ยแว้นอยู่นู่น
เปีย เปีย
สนุกกว่าหินไหม
เนี่ยแต่ว่า
สนุกกว่าหินบ้านพีไหม ฮะ นั่งไหมนั่งตัก
<laughs>
นี่ไม่กลัวเลยดูสิ เอ้ยอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้อันนี้ต้องสอน ไหนว้าวสิ ดูดิดูดิไม่กลัวเลย ว้าวก่อน
ไม่หรอกหน้าที่
ไม่ได้ไม่ได้ลึกลึกลูก
นี่มาตรงนี้นี่ตรงนี้แค่ตรงนี้พอแล้ว
ตังว้าวสิ ว้าวเร็ว
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้
โอ้ โอ้ เอ้ย
ว้าว ตังว้าว
ว้า
โอ้
ว
ไม่เคยเล่นไม่เคยเล่น เอาเอาเอา
ไม่ได้ no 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 มานั่งตรงนี้มานั่งตรงนี้
no no no
นั่งตรงนี้ นั่งตรงนี้ นั่งนั่งอ่ะนั่ง
อ่า ไอ้นี่ใช่ไหม
เอียงเอียงเอียง อ่ะนั่งรอนะนั่งรอนะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ว้าว เรียกกงทำให้เรียกกง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อากงทำ อากงอยู่นู่นน่ะ
โอ้ยแสบตาไหม
ลม เอ้ยเขาไม่เดินเนี่ยเอาคืนแล้วเหรอไหนให้ สั่งข้อมืออย่างนี้ดิสั่งข้อมืออย่างนี้อีให้เดินบนมือนี้
คว่ำมือคว่ำมือ
ความความเออ
อ่าคว่ำมือ
ความความเอ
คว่ำอย่างนี้ เออต้องบอกเขาว่าคว่ำมือ
อ
อ่าให้ปูเดินให้ปูเดิน
อึ๊บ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 
ให้ปูไต่ให้ปูไต่
เอ้ยปูไต่ปูไต่เอ้ยเอ้ยเอ้ย โนโนไม่ตีเขา
ทำไมหน้ามีมีแต่ทรายอ่ะลูก
เฮ้ย
ตรงนู้นมีให้อาหาร
อ่ะเขาไปตรงนู้นแล้วว่ะ อืมเขาไปตรงนู้นแล้ว
ต่างดูสินี่อะไรอ่ะ
อย่าไม่ได้ไม่ได้เอ๊ะเอ๊ะวักกะวักกะ อะไร
ม้าลายอ่ะไป
นี่ตัวอะไรนะ มาละ
น่ารักเลยอ่ะ เออเก่ง เขาอยากให้อ่ะอ่ะตังทำสิ
อ่ะอ่ะ อ่ะ
อ่ะ
อ่ะจับจับสองมือ
อ่ะจับสองมือ โอเก่ง
เอา bye bye เขาหน่อย bye bye หน่อย bye bye หน่อย
เออ อันนี้มาลูกมาอ่ะให้ตังให้หน่อย
อ่ะสั่งให้หน่อย
เออ อ่ะอ่ะ
แครอทค่ะ
แครอทเออ
แครอท
แครอท แครอท
แครอท
เรียกไล่ไล่ไล่ดิ ไล่ไล่น่ารักจริงๆ อุ้ยนู่นอ่ะทำสิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ่ะอ่ะอ่ะให้มาลายอ่ะ
เอามา
เออ นี่มาละมาละมาใกล้ๆ
อ่า
เออ
ดูดิดูปากเลยปากโอ้ยปากเหมือนที่ตักเลยทำปาก
เดินก็ อ่ะอ่ะ
นุ้ย
มาลายดิ
กันเพื่อน
อุ้ยดันเพื่อน อ่ะอ่ะ
จะฮากล้าให้ม้าลายเหรอ
มาลายเนี่ยนะมาลายตัวเล็กกว่าปะ ช้างตัวดำ เอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหม
โบตั้งท่าตั้งหลักให้ดี action พร้อม go เฮ้ย โอ้ไม่ออกครับน่าเสียดายมาดูครับน้องนิวเยีย มาลุ้นที่น้องนิวเยียครับตั้งท่าตั้งหลัก action พร้อม go เออโชว์สองคะแนนไปแล้วครับน้องนิวเยียนำไปแล้วครับมาดูดัมโบ้ดอกสุดท้ายขอกำลังใจครับเสียงปรบมือให้กับน้องดัมโบ้หน่อยจ้า ได้กำลังใจล้นหลามอย่าให้อายท่านผู้ชมน้องจ๋า action go go เฮ้ยโชว์น่าเสียดายครับดัมโบ้ เอาละครับผู้ชนะของเราครับน้องนิวเยียชนะไปเกมนี้นะครับสองคะแนนด้วยกันนะครับบรรดาท่านผู้ชมจ๋าคือเอเด้งมาสู่บันท้ายแล้วครับน้องจ๋าบันท้ายผู้ไหวบันท้ายดินระเบิด เจ็บเจ็บ ดูกับเชือกในเอวดีเชือกในเอวเด้งครับดึงใบไม้เออบันท้ายผู้ไหวครับ ชะชะ ยาวไปยาวไป
ชูมือลูกหลานประสานมือแฝดเกี่ยวก้อยควงแขนคนที่รัก หาทุกอย่างสนามทะเลนะครับในวันนี้จบจากทางและต่อที่จระเข้โชว์
อยู่นิ่งๆจระเข้พร้อมแค่ท่านเตรียมกล้องจับถ่ายคุณหมอพร้อม ดูกัดไม่กัด ชับ พับโอ้ไม่กัดอีกที พับอัพไม่กัดอีกที ชับพระ อย่างโตขาดไปแล้วขาดแล้วไหน เชียวยังไม่ขาดครับยังต่อไปครับขอเสียง
ไหนตังเสืออยู่ไหน <laughs>
มากินไหม
หืมไหน กัด เปลี่ยนไหมเอาใส่ของปลาไหม สลับกัน
เสือขาวพี่ ตาสีฟ้า
สี่
อ่ะยิ้มให้ยิ้มให้กล้องเลย ว้า
แล้วเราเขาภาษาจริงๆใช่ไหม
อันนี้จะตักขึ้นไหม
แต่ว่ารั่วไปสู่โต๊ะ
น้ำให้ได้ไหม
เอาเอาชามเราดีกว่า
ว้าว โอ้เพลงเพราะด้วยนะ ของใครนะ
ดวงใจมี
ข้าวใครนะ
เอาได้หมดใช่ไหม มามาตักได้เลยครับเอาธรรมชาติธรรมชาติเลยครับไม่เป็นไร
เออเขาจะถ่าย เออ
แมลงวันบินไปบินมา
ฟูฟูไหมจ๊ะ ฟูฟูไหมจ๊ะ
อืมอร่อย ป้าอร่อย
เยี่ยมไหมลูก
ยกมือด้วยเยี่ยม ดูสิดูกินต้นหอมเลยเนี่ย โอ้ยกินต้นหอมเหรอเอามาให้แม่กินดีกว่า
เปรี้ยว
อันนี้กินไม่ได้เผ็ดเผ็ด นี่พริกอ่ะ
นี่นี่มาขึ้นทางนี้ต่างขึ้นบันไดขึ้นบันได ทางนี้ขึ้นไม่ได้ทางนี้ขึ้นไม่ได้ขึ้นบันไดขึ้นบันได ขึ้นบันไดขึ้นบันไดขึ้นบันไดอืม ดีมากค่อยๆจับครับค่อยๆจับขึ้นไป จับขึ้นไปเออนั่นแหละ อืม อึ๊บ แฮ่ ระวังหัวนะลูกก้มด้วยอ่า นั่งลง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  อืม อุ้ย <laughs> อาจเอ๋ มาหมุน ม้าเหรอไหนม้า ม้า ม้าอะไร ม้าฮิฮิ ฮิกับกับใช่ไหม